สวัสดีครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองนะครับเขาเรียกว่ายาสีฟันช้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การทดลองนี้อันตรายมากนะครับเราต้องสวมถุงมือด้วยนะครับอ่า อ่าสารของเราประกอบด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับอันนี้ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับอันนี้เราจะผสมน้ำยาล้างจานนะครับเข้าไปด้วยแล้วก็สีผสมอาหารนะครับ อ้าวส่วนอันนี้เราละลายกับน้ำนะครับพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ลองดูเลยนะครับระวังนะครับอ้าวห้าสี่สามสองหนึ่ง ว้าว
ถ้าเราใส่อันนั้นไว้ไปไงคะอาจารย์
เป็นไงบ้างครับนี่ แค่ตัวอย่างครับเดี๋ยวเราเจอกันในงาน Open House หนองขมานวิทยาคมในวันพรุ่งนี้ครับและเจอกันสวัสดีครับ